Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Teeranat ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องหลักธรรมนำสุข ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ครั้งที่แล้ว Teacher ได้สอนเกี่ยวกับความหมายและประโยชน์ของสติไปใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าประโยชน์มีกี่ข้อกันคะ เดี๋ยว Teacher จะพาไปทบทวนนะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และเปิดไปในหน้าที่ 25 นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำลับสมองกันก่อนนะคะ ลับสมองนี้มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ เป็นแบบถามตอบ ให้นักเรียนฟังโจทย์และตัวเลือกที่ Teacher จะพูดให้นักเรียนฟังนะคะ พร้อมเวลาที่ Teacher จะกำหนดให้ในแต่ละข้อ 20 วินาที เพื่อที่จะเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดมาเฉลยพร้อมกับ Teacher ว่าแต่เด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready? Are you ready? โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มไปทำข้อแรกกันเลยนะคะ ลับสมองข้อที่ 1 ข้อใดเป็นการฝึกสติ ทบทวนโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อใดเป็นการฝึกสติระหว่าง ก วิ่งเล่นโดยไม่ระมัดระวัง ข นั่งสมาธิเป็นประจำ ทบทวนตัวเลือกอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก วิ่งเล่นโดยไม่ระมัดระวัง ข นั่งสมาธิเป็นประจำ นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง 20 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือเลือกได้เลยค่ะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาเฉลยกันนะคะว่า และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อขอไข่ค่ะ การฝึกนั่งสมาธิเป็นประจำจะทำให้เรามีสติและจดจ่อกับการทำสิ่งต่างๆได้อย่างเรียบง่ายและประสบความสำเร็จไม่เกิดความผิดพลาดนั่นเองค่ะ ลับสมอง number 2 ข้อใดหมายถึงสติ ทบทวนโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อใดหมายถึงสติ ระหว่างกระลึกตนอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร กความระลึกตนอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร ข ไม่ตั้งมั่นไม่สนใจว่าตนกำลังทำอะไร ข ไม่ตั้งมั่นไม่สนใจว่าตนกำลังจะทำอะไร นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบทั้งหมด 20 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยค่ะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาเฉลยกันนะคะ ระหว่างข้อกกับข้อขอ ข้อไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อใดหมายถึงสติ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่ค่ะ ความระลึกตนอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร ไหนใครตอบถูกครบ2ข้อแล้วบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูลับสมอง number 3 ประโยชน์ของการมีสติ ข้อใดหมายถึงประโยชน์ของการมีสตินะคะ ระหว่างข้อกอเป็นคนรอบคอบไม่ประมาท เป็นคนรอบคอบไม่ประมาท ข้อขอเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ไม่ดีเท่าที่ควร เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ไม่ดีเท่าที่ควร นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง 20 วินาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยค่ะ Student, are you finished? เรามาเฉลยกันนะคะว่าคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ ข้อกเป็นคนรอบคอบไม่ประมาทนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องความหมายและประโยชน์ของสติต่อนะคะ เป็น part 2 นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เปิดไปในหน้าที่ 25 เตรียมดินสอสีแดงและไม้บรรทัดขึ้นมาให้พร้อมนะคะ เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ก่อนอื่นเลย teacher จะพาไปทบทวนความหมายและประโยชน์ของสตินะคะ สติหมายถึงความระลึกได้ รู้ตัวอยู่ตลอดก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำ โดยความไม่ประมาท ให้นักเรียนนะคะ อ่านพร้อมตาม teacher อีกหนึ่งครั้งนะคะ สติหมายถึงความระลึกได้ รู้ตัวอยู่ตลอด คิดก่อนคิด ก่อนพูด ก่อนทำ ด้วยความไม่ประมาท ประโยชน์ของการมีสติก็คือ ข้อที่1นะคะ รู้ตัวอยู่ตลอดว่ากำลังทำอะไรอยู่ และสามารถควบคุมตนเองได้ เห็นตรงสีแดงไหมคะ อันนี้คือใจความสำคัญนะคะว่าเราต้องควบคุมตนเองได้ ถ้าเรามีสติแสดงว่าเราควบคุมตนเองได้ค่ะ ข้อที่2 เรียนรู้สิ่งต่างๆได้รวดเร็ว ความจำดี เรียนหนังสือเก่ง ทบทวนข้อที่2นะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆได้รวดเร็ว ความจำดี เรียนหนังสือเก่ง ข้อที่3 เป็นคนรอบคอบไม่ประมาท เป็นคนรอบคอบไม่ประมาท ตัวอย่างเช่น นักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราจะข้ามถนน เราต้องมองซ้ายมองขวา มีสติอยู่ตลอดเวลา คอยสังเกตว่ามีรถมาหรือเปล่า ถ้ามีรถมาเราจะยังไม่ข้ามถนน แต่ถ้าไม่มีรถเราก็เดินทางข้ามถนนเพื่อที่จะเข้าโรงเรียนไปได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ และส่วนที่ teacher จะให้นักเรียนขีดเส้นใต้ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ตรงคำว่าความระลึกได้ หรือ รู้ตนเองอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 25 นะคะ วิชาสังคม จะมีคำว่าสติหมายถึง ความระลึกได้และรู้ตนเองอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ ให้เอาดินสอสีแดงขีดเส้นใต้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ครั้งที่แล้ว teacher ได้สอนเกี่ยวกับว่าการฝึกสติในการฟัง การคิด การถาม การอ่าน และการพูดไปใช่ไหมคะ ในหน้าที่ 29 นั่นเองค่ะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 19 ให้นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ การฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียนเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝน โดยฝึก ให้มีสติคอยกำกับอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเอาดินสอสีแดงและไม้บรรทัดมาขีดตรงคำว่า ฝึกให้มีสติคอยกำกับ อยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเรามีสติในการฟังคิดถามอ่านและเขียนมันจะมีผลดีกับเราอย่างไรบ้าง การที่เรามีสตินะคะในการคิดจะเกิดการคิดอย่างมีเหตุผล คิดแต่เรื่องที่มีประโยชน์ มาดูการอ่านต่อนะคะ ถ้าเรามีสติในการอ่าน เราจะตั้งใจอ่านจนจบ คิดตามเรื่องที่อ่าน ถ้าเรามีสติในการถาม เราจะถามด้วยความเหมาะสมกับกาลเทศะ ถามอย่างสุภาพ และถ้าเรามีสติในการเขียน ตัวอย่างเช่น teacher เขียนโจทย์ไว้บนกระดาน แล้วให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุด ถ้านักเรียนมีสติในการเขียนจะตั้งใจเขียน ให้ถูกต้อง ใช้ภาษาที่สุภาพ เขียนให้ตรงกับหัวข้อที่ teacher กำหนดถูกต้องไหมคะ และอันสุดท้ายนะคะ ถ้าเรามีสติในการฟัง ไม่คุยระหว่างที่ teacher กำลังสอน ก็จะเกิดความตั้งใจฟังจนจบ ติดตามเรื่องที่ฟัง และไม่คุยกับเพื่อน และได้มารยาทในการฟังด้วยค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher มี คลิปวิดีโอคุณครูกับนักเรียนนะคะ พูดถึงเกี่ยวกับการฝึกสติโดยการฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสติไปดูกันนะคะว่าเขาสอนอะไรเราบ้าง และ อีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็คือการเล่นและทำงานอย่างมีสติ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอได้เลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับความหมายของสติ รวมทั้งประโยชน์ของสติในด้านต่างๆไปแล้ว ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องต่อไปนั้น เรามาทบทวนด้วยเกมสนุกๆกันอีกครั้งนะคะ น้องๆ คะ ในบทเรียนนี้น้องๆ สงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องมาฝึกสติ ในการฟัง การร้องเพลง และการเล่น พี่มีคำตอบมาบอกน้องๆ ค่ะ การที่เราฝึกสติในทุกอย่างที่เราทำ จะทำให้เราทำสิ่งนั้นๆได้อย่างตั้งใจและทำได้ดีนะคะ เพราะเรามีสติจดจ่อ เช่น การฟังเพลง ถ้าเรามีสติ เราจะฟังเพลงได้อย่างเข้าใจกับเนื้อหาและเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง เป็นต้นค่ะ วันนี้พี่มีเพลงในการฝึกสติ มาให้น้องๆลองร้องกันดูนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มีเพลงมาฝากด้วยนะคะ ครูจะร้องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วให้นักเรียนร้องตามนะคะ ตบแผลตบแผลตบแผลปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกาย สัมพันธ์กับปาก ตบแผล เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราฟังเพลงกันอย่างมีสติ เราก็จะร้องตามได้ เอาละค่ะ เราลองมาร้องพร้อมๆกันนะคะ ตบแผลตบแผลตบแผล ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกาย สัมพันธ์กับปากตบแผล
เอาละค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับท่าทางประกอบเพลงกันนะคะ โดยให้นักเรียนนั่งจับคู่หันหน้าเข้าหากันค่ะ จังหวะที่1ตบมือของตนเอง จังหวะที่2ตบเข่าของตนเอง จังหวะที่3ตบมือของตนเอง จังหวะที่4แบมือทั้งสองให้แตะมือเพื่อน จังหวะที่5ตบมือของตนเอง จังหวะที่6ตบเข่าของตนเอง จังหวะที่7ตบมือของตนเอง จังหวะที่8แบมือทั้งสองให้แตะมือเพื่อน เรามาลองทำท่าทางประกอบกับเพลงกันนะคะ
ตบแผลตบแผลตบแผล ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกายสัมพันธ์กับปากตบแผล
นักเรียนคะ การฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสตินั้น คือการฝึกสติให้จดจ่ออยู่กับการฟังและการร้องเพลง ทำให้เราสามารถรู้และเข้าใจความหมายของเพลง และสามารถทำท่าทางประกอบเพลงได้ถูกต้อง เอาละค่ะ เรามาลองร้องเพลงและทำท่าทางประกอบกันอีกครั้งนะคะ
ตบแผลตบแผลตบแผล ปากใจตรงกันนั่นแหละ เรามาลองฝึกกันจิตกายสัมพันธ์กับปากตบแผล
ต่อไปเป็นการเล่นอย่างมีสตินะคะ ในวัยของนักเรียนนั้น ครูเชื่อว่าคงไม่มีใครไม่ชอบที่จะเล่นสนุกสนานกับเพื่อนๆ จริงไหมคะ แต่การเล่นที่ไม่ระมัดระวัง บางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนฝึกการเล่นอย่างมีสติ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ เช่น การเล่นอย่างระมัดระวังไม่ประมาทเป็นต้นค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ การฝึกสติในการฟังเพลง ร้องเพลง ช่วยให้รู้และเข้าใจความหมายของเพลง และทำท่าทางประกอบเพลงได้อย่างถูกต้อง ส่วนการเล่นนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การฝึกการเล่นอย่างมีสติ ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ นอกจากการร้องการเล่นอย่างมีสติแล้ว เรายังสามารถนำไปใช้กับการทำงานได้เช่นกัน ซึ่งการทำงานอย่างมีสตินั้นจะช่วยให้เราสามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี และไม่เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานค่ะ เช่นการทำการบ้านหรือช่วยเหลือพ่อแม่ในด้านต่างๆ สำหรับตอนนี้ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ การฝึกสตินั้นไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวและยังทำให้เกิดประโยชน์แก่เราอีกด้วย รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงอีกเช่นเคยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ เขาได้สอนเกี่ยวกับการฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสติไปใช่ไหมเอ่ย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเล่นและทำงานอย่างมีสติใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาสังคมศึกษาไปในหน้าที่ 26 นะคะ ในหัวข้อที่ 1 นะคะ เขาได้พูดถึงการฝึกสติ สามารถฝึกได้หลายวิธี มาดูวิธีนี้นะคะ การฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสตินะคะ การฟังเพลงและร้องเพลงอย่างมีสติ คือการฝึกสติให้จดจ่อต่อการฟังเพลงและร้องเพลง ให้รู้และเข้าใจความหมายของเพลง และสามารถทำกิจกรรมประกอบการร้องเพลง ซึ่งเราสามารถฝึกสติในการร้องเพลงได้ ซึ่งในคลิปวิดีโอการ์ตูนที่ teacher เปิดให้ เขาได้สอนเกี่ยวกับเพลงตบแผะไปใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถเอาไปฝึกได้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมดินสอสีแดง และไม้บรรทัดขีดตาม เส้นใต้ตามตัวหนังสือที่ teacher ขึ้นไว้ให้นะคะ คือการฝึกสติ ให้ จิตจดจ่อ ต่อการฟังเพลงและร้องเพลง น่าจะเสร็จเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 28 นะคะ การเล่นและทำงานอย่างมีสติ การเล่นและการทำงานอย่างมีสตินะคะ การเล่นอย่างมีสติคือการเล่นเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของนักเรียนที่นักเรียนชอบใช่ไหมคะ เพราะทำให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน แต่ในบางครั้งการเล่นอาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรือรับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าเราเล่นแบบไม่มีสตินั่นเองค่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลย เวลานักเรียนมาโรงเรียนกันใช่ไหมคะ จะมีคาบพักเที่ยงคาบเบรก ถ้านักเรียนวิ่งไล่จับกันโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ไม่มีสติวิ่งไล่ขับกวดกัน หากมีเพื่อนมาวิ่งชนหรือสะดุดขาก็อาจจะทำให้ได้รับอุบัติเหตุได้ ดังนั้นเวลาเล่นกันต้องระมัดระวัง ไม่เล่นเร็วหรือแรง และไม่สนใจสิ่งรอบข้าง และต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ การทำงานอย่างมีสติคือการทำงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นักเรียนจะต้องมีสติ กล่าวคือต้องระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าในขณะนี้ตนกำลังทำงานอะไรอยู่ ถ้ามีจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในงาน งานนั้นก็จะไม่ผิดพลาดและประสบความสำเร็จ จิตใจที่มีสมาธิจะคิดแต่เพียงเรื่องเดียว ไม่ว่าขณะนั้นกำลังจะทำงานอะไรอยู่ งานนั้นก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนเรียนวิชาศิลปะ วิชา drawing ไปใช่ไหมคะ มาสเตอร์ให้เราวาดหอยทากจำได้ไหมเอ่ย ถ้าเรามีใจจิตจดจ่อกับการตั้งมั่นในการวาดหอยทากตัวนี้ นักเรียนก็จะวาดออกมาได้สมบูรณ์เรียบร้อยและสวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ ในคาบเรียนนี้ teacher ได้พานักเรียนไปฝึกสติโดยการใช้อะไรคะ ฟังเพลงและร้องเพลงในการฝึกสติ นอกจากนั้น การฝึกสติยังสามารถหาได้จากหรือทำได้จากการเล่นหรือทำงานอย่างมีสติได้ด้วย เห็นไหมคะ ผลดีของการมีสติล้วนมีประโยชน์กับนักเรียนทั้งนั้นเลย ยิ่งฝึกให้เรามีสติ จิตใจตั้งมั่นจดจ่อต่อการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จแล้ว ไม่ยากเลย วันนี้ให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหาของวิชาสังคม เรื่องความหมายและประโยชน์ของสตินะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ วันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ